โอ้โห
พระศรีสุริแต้ม ลูกดี หนึ่ง
ว่าไงน้องเจว่าไงน้องเจ โอ้โหลูกนี้ลงไป
3-1
เดี๋ยว โอ้ ลูกนี้โอ้โหทำได้ไงเนี่ยโอ้โหเกี่ยวได้โอ้โหสุดยอดเลย
4-1
เปิดเข่าครับตรงนี้เอาไง แก้ไขเข้ามาเอา โอ้โห
พระศรีสุริแต้ม
ปั่นโค้งโค้งปั่นโค้งโค้ง เหมือนพม่าครับ เหมือนตะกร้อ จับแล้วโอ้โห โมโหแล้วครับ
ล้มมาแล้วแต้ม
ปั่นโค้งโค้งอีกแล้วพม่า ปั่นโค้ง
3-7
3-7ครับ อ๋อเปิดว่าไงเดินเอง เตะไหมเตะเรียบร้อย
พระศรีสุริแต้ม พระศรีสุริแต้ม 10-3
นี่โชคปั่นโค้งโค้งพม่าครับพม่าปั่น โอ้โห
เพราะรุ่นอาวุโส การเล่นเล่นด้วยความเล่นเดี๋ยวต่อไปจับสลากใส่นะครับเป็นแดก มีชื่อแล้วเห็นแล้วครับ
สวัสดีครับนี่คือรอบแรกคู่สุดท้ายนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
เสียงแดงเสียงเสิร์ฟครับเฮียโชคครับเชิญ จียอไปชมเลือกเอา เลือกแดงเลือกเสิร์ฟ อ่ะ ฝั่งนี้เสิร์ฟนะครับ ฝั่งนี้เสิร์ฟนะครับ ช่วยกันดูนะครับด้านหลังถ้าเกิดว่าไม่ชัดเจนจำใหม่นะครับกีฬาเราแข่งกับพี่แบบน้องเป็นกีฬาเพราะ 0 0
นักกีฬาพร้อม ฝั่งนี้ประกอบด้วยป๋าโชคครับ
ประสิทธิโชคได้แต้ม
ป๋าโชคได้แต่
ชื่อทีมประสิทธิโชคนะครับ 1-0
ฝั่งโน้นดาบติ๊กนะครับ ครูปื้ม
รวมมิตรได้แต้ม รวมเหล่าได้แต้ม รวมเหล่าได้แต้มครับ1
ตัวเตะสองตัวครับฝั่งนี้ไม่รู้ว่าใครจะเตะครับ
ประสิทธิโชคได้แต้ม
น้องเจก็ตัวเตะนะครับ เบอร์3นี่ก็ตัวเตะ
2-1 รวมเหล่าได้แต้ม2เข้า
เกม15ครับลูกนี้โอ้โหแต่หยอด
ประสิทธิโชคได้แต้ม
เล่นกัน2ใน3เกม15
3-2
เสิร์ฟครับปาโชค ขายเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างเพชรประเสริฐนะครับ <coughs> ใครต้องการ เฟอร์นิเจอร์ติดต่อปาโชคได้ครับราคาย่อมเยา
6-0 ครับ ประสิทธิโชคได้แต้ม 4-2
4-2ครับโอ้เสิร์ฟยอดว่าไงเกี่ยวได้ ดับติ๊กล้นข้ามมา เปิดชงว่าไงชงนี้ตีบล็อกครับเขามาเกี่ยวได้ปาโชคเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวได้ไงโอ้โหเตะขึ้นไปโอ้โหดี
ประสิทธิโชคได้แต้ม
สุดยอดมากครับ โอ้โห โอ้กินอะไรมาครับลูกนี้วันนี้ครับเหนียวเหลือเกินครับป่าโชคครับ เสิร์ฟปั่นไป อ้าวลูกนี้ดับติ๊กแตกครับลูกนี้เจอลูกปั่น
6
โค้งๆครับ ปั่นไปไหม เข้าช่องน้องปื้มกับ วางแบ็กกับน้องปื้มเอาแก้ไขครับมา เปิดสวยครับ ลูกนี้เตะหาย
ประสิทธิโชคได้แต้ม 7-2
7-2ครับแต้มเริ่มห่างเราไปแล้วครับโอ้ปั่นยาอีกที เกี่ยวได้ครับลูกนี้ เตะ
ผลอะไรแต้ม3-7
ยืนเตะเหมือนหลังเท้านะครับข้ามมา เปิดสวยส่งเองเตะเองจมหาย
โอเค ปัสสิสุได้แต้ม
อย่ามากวนอย่ามากวน อ๋อพากกันนะ พากเป็นไหม
8-3
<laughs> โอ้โหลูกนี้ ปาดข้ามมา
ผลเราได้แต้ม
เหยียบข้ามมา
ผ่านรอบนะครับผ่านทุกรอบ4-8
อย่าผ่านนะกล้อง โอ้ปาชกโอ้โหเปิดชงเองเตะโอ้โหนี่ เปิดเองชงเอง ดีนะไม่กินเองโอ้โหนี่
9-4
ลูกนี้ข้ามไป
ปัสสิสุได้แต้ม
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับของรอบแรกนะครับ
4
ลูกนี้มงข้ามไปโอ้โห
5-10
5-10 เปิดสวย ชงดีครับลูกนี้ ไหลข้ามไปคเตะได้นะครับลูก เตะตามน้ำนะครับลูกนี้
11-5
คล่องแคล่วนะครับผิวมากครับตัวนี้น้องเจ ไก่ชน ตรงนี้หลอกหน้าเท้า หยอดมาเตะขึ้นไปโอ้โหติดบล็อกหลัง
บล็อกเสียครับ
ลูกนี้ ทัดออกไป
12-5
12-5นะครับกรรมการโดยวิษณุ24ป่าวัด ลูกเสิร์ฟบาลัยไส้ไก่นะครับ ชายา ซ้ายสุด โอ้โหนี่ทัดบล็อกอีกแล้ว
ปัสสิสุได้แต้ม13-5
13-5ชนะก็เข้ารอบต่อไปนะครับแพ้ตกรอบ
ปัสสิได้แต้ม นักกีฬาทีมของเราแต้มเดียวเกม
อีกแต้มเดียวเกมนะครับ
14-5
เราจะทำการไลฟ์สด อ้าวเสมออวยเพื่อน <coughs> เดี๋ยวติดตามทาง
ลูกออก
YouTube เด้อ <laughs> เราจะทำการไลฟ์สดเซตเดียวนะครับอีกเซตหนึ่งเราจะ
6-14
ไปเก็บภาพช็อต มันๆ
แต้ม
ตัดต่อลง YouTube นะครับติดตามได้นะครับตะกร้ออุโส
15 เกมนะครับเป็นไงครับ
RUN SEPAK ปักปักปัก